มาสุงค่ะมาสุงไปพี่น้องค่ะก็กดดังเสียงค่ะเนาะเห็นลีกไตในค่ะอำนานก็เรียนภาษาไทยใหญ่ในค่ะเนาะในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าในค่ะก็มีไปพี่น้องค่ะลาดถึงมาต้องตักมาในคณะว่าตอนหลายๆตอนอําไรล่งบันในคณะก็แค้นต่อไปว่างข้องบันค่ะเอาค่ะในก็เป็นตอนตาตอนที่ห้าค่ะเนาะว่าเทาเีือดอะไรเห็นเกี่ยวกับโดยรองสั่งในห้ามตัวด้วยค่ะเอาค่ะตัวอันตั้งเปิดในตอนที่ห้าในไหนอันเทาเีือดอะไรเห็นในก็เป็นตัวสิงห์ อเอกอสายป้าตัวเซ็งเอในคณะ,อะปอมอเด็กในฤกข์ไทยก็เป็นสระเอในคณะเอในคณะก็เป็นเอใส่อาก็เป็นเอในคณะเอใส่อาเอในคณะนะี A, A, ่ก็เป็นตัวเซ็งเซ็งเป่าในคณะเอในคณะเอใส่อาเอยักเอเอใส่อาเอยักเอ ใส่ป้าตัวเสียงยักจำจอมขนะก็เป็นเอใส่อาเอยักจำเอเอยักจำเอในคณะนะให้ก็ใส่แท่งตัวเสียงจำนาค่ะก็เป็นเอใส่อาเอจำนาเอเอใส่อาเอจำนาเอในคณะเอใส่อาเอจำเตอเอ จำตัวเอนะคะเนาะเอจำตัวเอนะคะ่ะแทนอันนึงก็เป็นตัวเสียงยักขึ้นนะคณะ,คนนะ,คะก็เป็นตัวเสียงเอใส่อ่ายักขึ้นก็เป็นเอนะคะเนาะ,ะมันเป็นตัวเสียงเป่ายักยักจ,จำจำนาจำเต่ายักขึ้นนะคะเนาะตอนเรานตัวเสียงยักขึ้นเนี่ยไหมันจะเหมือนง่ายๆเหมือนตัวเสียงะะจำนาในคาะจำนาก็ได้กามันเป็นตัวเสียง กลางๆอีกหนึ่งย,วย,ยาวๆในขณะนะก็เป็นอันนี้เป็นตัวเสงค์ยักจำก็เป็นตัวเสงค์ยักจำเอในขณะนะยักจำเอก็การ์พอใส่ตัวเสงค์อันตัวเสงค์ยักขึ้นก็เป็นเอในขณะนะในก็เอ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 ในขณะนะในก็ ตัวเสียงเป่ายักยักจำจำนาจำเต่ายักข ah, ึ ah, ира, ้นนะครับออกค่ะมาตัวในคันเอาในตอนสอนตอนด่านในตอนตีหาแนี่นะครับตัวอันตั้งเป็นอันท้าแด่เดือนก็เป็นตัวเสียงต้าเสียงจ้าในคันเอาเอใส่ต้าเตนะครับเอใส่จ้าเจจำนาเจในคันเอาเอใส่ต้าเตเอใส่จ้า เจจำนาเจนะนค่ะอ่านว่าเตเจนะนค่ะเนาะเตเจก็จะหนังวาจะแบกลูกอันนั้นก็จะอุ้มลูกนะนค่ะเนาะด้วยเท้าปฏิใส่เป็นอันเปินมีพาเจมันขนาดนั้นนะก็อุ้มลูกด้วยเป้ไหนก็ไรค่ะเนาะหอบตั้งหน้าก็ไรหอบตั้งหลังก็ไรไหนคะเนาะเตเจนะนค่ะเอาค่ะกระบวนการอันหนึ่งตอนไหนก็ว่าเจตัวไหนค่ะเนาะเจตัวไหนมีติป่องว่า ครบถ้วนในคณะครบถ้วนในคณะไม่อำขาทอำเลื่อมเกินนันคณะครบถ้วนในคณะจะหนังว่ามาเจยห้านับเจย่ห้าลเจยห้าในขณะเนาะลาเจยก็จะหนังว่าเขากว่าซื้อของในซื้อของมาลายเจย่ห้าลครบถ้วนย่ห้าลเซิงยห้าในขณะเนาะกวยการแทงอันหนึ่งในเขาใกล้ๆยามเย็นคณะว่ากินเจในขณะเนาะกินเจในประความใจในเต๋อบนว่า อ่าก no? ินอีสานก็กินหมดนั่นขนาดเนาะบักกุ้งรองๆกินเป็นเนื้อเป็นผักเนี่ยก็กินทั้งเซ็งในขณะกินเจในขณะกินเจก็มันว่ากินกุเมียวในขณะเนาะก้อยกะบว่ากินเจนดไทซําเินฮ้องว่ากินลูๆนั่นขนาดเนาะกินักอกินเนอใขนาดก็เินนันก็มันกมีว่าบ่กินเจแต่กินไอยู่ในขเจนว่ามันมันกินกเมียวนั่นขนาดเนาะกว่าเจไทยมันเินก็ได้เป็นทางเมียวอีกนึงใขนาดเนาะ เอาค่าในก็นเตเจย่อกีปองอันเจตัวในก็นมีหลายเมียวค่นะนป้อนอยู่ข้างกล้วยก็ลายเจย,เวยวา่าห้ามาเจยา่าห้าในก็ซื้อเจซื้อลายมาเจย,านะเย,เาย่าห้าในค่ะเนาะเอใส่ซาเสยัยกษ์เสเอใส่ซาเสยักษ์เซในะค่ะเนาะสองตัวในก็อ,อ่านออกเหมือนกันนะค่ะเนาะอ่านว่าเสเซนะค่ะ เสเสษโดยในกรณีที่ป้องว่าเสมอสม่ำเสมอในกรณีนั้นจะนั่งว่าตาเศเฮียนไรตาเศในกรณีเฮียนเลยสม่ำเสมอเฮียนไรกูขิงกูข้าวนันค่ะเนาะเอาค่าเอใส่จ้าเจจำนาเจเอใส่จ้าเจจำนาเจเอใส่อาเอจำนาเอนี่ค่ะเนาะเจเอนี่ค่ะพอมาต้วยขนาดตัวไหนก็แบบเจโดยในนั้เนาะ เจตัวนี้นก็มันออกมาเขาอุ้มในก็อะไรคะเนาะอุ้มเอตัวนี้นเนี่ยเพลนใจตอนตาลูกอ่อนอันเป็นลูกอ่อนนั่นค่ะเนาะแบกเด็กอันนั้นก็อุ้มเด็กในก็อะไรคะเนาะเอตัวนั้นพิจาว่าเออ่อนเอนางเอยิงในคณะกอเป็นความใจเข้าขาะะาา่า,ายานาในคณะเอใส่ป้าเปเอใส่ล่าเหลจ้ำนาเลในคาะเปเลในค่ะ เอใสป่ป้าเปเอใส่ลาเลจำนาเลนะคะเปเลนะคะเนาะเปเลบ่มาลาเตเตกออย่าเปเลนไหก็ไยค่ะเนาะอย่าเปเลนะคะก็มันเรื่องว่าเป็นคอห้ามค่ะเนาะอย่าเลียนะคะมีป้าตัวอย่างมันจอมค่ะเนาะค่ะเอใส่ตาเตเอใส่ห้าเหยักจำเฮนะคะเอใส่ตาเตเอใส่ห้าเหยักจำเฮนะคะเนาะ เตเฮนะคะตอนหนักคว่าเตตัวในก็ป้องว่าจะค่ะนะเส้นหนังว่าเตกว่าเตกินเตเฮ็ดเตเฮ็ดการเตเมื่เตมาอยู่ห่าคนะเนาะจ่องเตกินอำนาจก็เตเฮ็ดลิกไตเฮ็ดลิกไทยนะคนาะก็นี่ได้ป้องว่าจะนะคะับกิการตอนหนักคว่าเฮนะเนาะเฮตัวในก็เส้นหนังว่าจะหกนะครับัำนก็ น้ำจะหกในขณะจะนนว่ามันเตเฮมันเตมันเตนั่นขณะเนาะในค่ะมีป้าตัวอย่างมันจมค่ะป้าเคียปายักษ์จำปลาป้าเคียปายักษ์จำปลาเอใส่ซาเสจำนาเซเอใส่จ้าเจจำนาเจย่าตืดสองขะเนาะยักษ์อยู่ย่าตืดสองยักษ์อยู่นะค่ะ ป้าเซเจอยู่นะคะป้าเซในสองโตตั้งหนาเลยค่ะเนาะป้าเซเจอยู่นะคะป้าเซก็จะาหม้าเป็นจืดก้นก็นะเจ้าหน้าเป็นป้าเซนะคะเนาะเจอยู่นะแปลว่าอุ้มลูกอยู่ในกรณีค่ะมาเคียหมานะครัเนาะจำนามหมานะครัพอใส่มาเคียหมาก็เป็นเป็นหมาในกณไนั้นบในก็เป็นสุนัขในกรณีค่ะถ้าอันหนึ่งพอใส่ป้าตัวว่า จำนาไหนเป็นมาในค่ะเนามากระบอกว่ามาในค่ะเนาะมาจากไหนนะเขาก็ใจตัวในค่ะเนาะมาในค่ะเนาะห้าเคียหาไหนค่ะห้าเคียหาเอใส่จ้าเจยักษ์จำเจสาเคียสาในค่ะเนาะมาหาเจสาในค่ะมาหาตัวในนบอกว่ามาหาเจสากระบอกว่าเป็น กระดาษสาในคณะเจตัวในกรณ์ไม่ติดป้องว่าเป็นกระดาษในคณะก็เจสาในขณะในคณะอันเป็นเท่าออกมาโปโมออนตังน้งในกรณเพิ่วมาเดมลีกในคณะนมาหาเจสาในคณะกาเคียกายักจำกาตาตาคัดแกนตียักจำกตีราตัวในคณะย่กะอยก,ก็เป็นตัวสิงเอใส่ซ่าเส จำนาเซ่ไหนคะกาติอราเซ่ไหนคะเนาะกาติอราเซ่คะเนาะกาติก็จะหนังว่าที่สถานที่ฤาษีอยู่ในกรณีคะเนาะยาเคียยายักษยาเอไซป้าเปะมาเคียจำนาม,มายาเคียยายาเคียยาจำเตยียะยาเปะมายา เนาะยาเป๋มายากน่ค่ะบยาเป๋ที่อยูป่องเป็นคอฮามกันเนาะยาเป๋ก็ยามายาในค่ะเนาะมาก็ป่องว่ามาค่ะเนาะยาก็ในป่องว่ารื้อในกรณีค่ะแสดงว่ายามารื้อข้าวของในกรณีค่ะนั้นก็ยามารบกวนในกรณีค่ะแสดงว่าเขาเหตุการณ์แสดงก็อย่าว่าอย่าเป๋ไมายากอย่าเป๋มาเก่าเห็นัหนค่ะเนาะเพราะนั้นว่ายามารบกวนในกรณีค่ะนั้นก็อย่าเป๋มาอย่ามารื้อในกรณ์นะมันเขาเก็บเสียมไว้หรือย่อในกรณีค่ะ ค่าตึดสองขูจำนาคู่ค่าตึดสองขูจำนาคู่เอสไนต้าเตมาเคียจำนามาท่าเคียถาจำเตอท่าในคาะคูเตมาท่าในคัะคูเตมาท่าตัวนี้ก็ไม่ดีปองว่าคู่ก็ป่องว่าเป็นคุณครูในกรณีคณะเป็นครูในกรณีค่ะเต๋ก็ป่องว่า จะมาเนี่ยบอกว่ามาโดยในคณะบอกว่ามาถ้าโดยในบอกว่ามาด่าในคณะครูจะมาด่ามันก็สามาดุในกรณีคณะในค่ะเอาค่ะอ่านพร้อมกันคณะก็เป็นเตเจเซเซเจเอปลตเอ่านอันกัมหนึ่งคณะเเเตจซเซเจเอ เลเตเฮนะครับปาเซเจยูมาหาเจสากาติราเซยาเปมายาคูเตมาธานะครับอ่านใะนะคำหนะึ่งนะค่ะนาอปาเซเจยูมาหาเจสากาติราเซยาเปมายา คูเตมาธาไหคะเอาค่ะขอบใจยินจมตอนแต่ฟอย์ีนอ,อค่ะคณะดนะีไลตรงตักมาขณะเนะยาวกรดีไลติดตามกล้องยูทูบว่าขาดเปลี่ยนไตวชันใหนคเนาะก็หันถึงว่าบางตอนไหนมันหายกว่าบางตอนไหนกขาเขาก็ลืมลงันในขณะก็แก้นต่อ ໄປຮ່າງຄອມປານອົກຄະເນາະກໍສັງເຈາະມີພອນດີນີ້ກໍກົດແຊກົດຕตດຕາມໃນກ້ອງ YouTube ບໍ່ຂໍໄວ້ຄະເນາະນຮັງໃຈສັຈາວ່າໂດນມັນຂຶກໍຕນນີ້ກັນໍຕາດີເໃຈແຕາເປັກອນຕື່ນໃຮົາຄລຮຽດວດອຕອນຕລິກໄປແນາກໍກົຕນคາບໍ່ພີ